สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภานันท์ เกิดทอง ศูนย์สฟ2/1รหัส 017 วันนี้มาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของนันทนาการ ประโยชน์ของนันทนาการมี 5 ด้าน 1. ด้านร่างกาย 2. ด้านจิตใจและอารมณ์ 3. ด้านสังคม 4. ด้านสติปัญญา 5. ด้านจริยธรรมและวัฒนธรรม 1. ด้านร่างกาย ส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง พัฒนากล้ามเนื้อ ความยืดหยุ่น และระบบไหลเวียนโลหิต ลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ เช่น โรคเบาหวาน ความดัน หัวใจ และอื่นๆ 2. ด้านจิตใจและอารมณ์ ลดความเครียด วิตกกังวล และภาวะซึมเศร้า เสริมสร้างความสุขและความผ่อนคลาย เพิ่มความมั่นใจในตนเอง 3. ด้านสังคม สร้างความสัมพันธ์และความสามัคคีในกลุ่ม ส่งเสริมการมีน้ำใจนักกีฬา และทำงานเป็นทีม ลดการเกิดปัญหาสังคม เช่น อาชญากรรม ยาเสพติด 4. ด้านสติปัญญา กระตุ้นการวิเคราะห์และแก้ปัญหา พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ เพิ่มทักษะการเรียนรู้ใหม่ๆ 5. ด้านจริยธรรม ส่งเสริมคุณธรรม เช่น ความมีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ อนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น ผ่านกิจกรรมนันทนาการ เรียนรู้และเคารพความหลากหลายทางวัฒนธรรม ขอบคุณค่ะ